ก็คือจากที่เราฟังกันมาทั้งหมดนี้ก็คือเป็นประเด็นงานประจำและก็งานที่เป็นงานนโยบายควบกันสองส่วน ก็ส่วนงานนโยบายก่อนก็คือ เรื่องที่เน้นย้ำจากทุกท่านก็คือเรื่องความปลอดภัย นะครับว่าเราจะมีมาตรการวิธีการและทำให้เกิดประสิทธิภาพดีกว่าเดิมได้อย่างไรผมก็ยังย้ำว่าพื้นที่เป็นฐานนวัตกรรมขับเคลื่อนนะครับเพราะแต่ละที่ไม่จำเป็นต้องลอกกันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันต่างคนต่างพื้นที่ อันที่สองเราพูดถึงมิติของโอกาสที่เราห่วงใยมากที่สุดก็คือ วันนี้อยู่ในช่วงของการรับนักเรียน ก็อาจจะสื่อสารเพิ่มเติมกับท่านผอ.เขตทุกท่าน ในโรงเรียนที่แข่งขันสูง นะครับตอนนี้ก็ไม่ใช่ไม่มีปัญหาโรงเรียนแข่งขันสูงก็มีปัญหาแบบสไตล์แข่งขันสูงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ อยากให้ท่านได้ช่วยใกล้ชิดนิดนึงเกี่ยวกับการรับ นะครับและการ ที่จะมีปัจจัยเรื่องอนุบาลเนี่ย ก็จะมีการจับฉลาก พอจับฉลากไม่ได้ก็จะมีการร้องห่มร้องไห้ตามมา แล้วก็จะมีอุ้มลูกจูงหลานมาพบท่าน ซึ่งเป็นเรื่องปกติซึ่งหนีไม่พ้นนะ ก็อยากให้ท่านได้ดูแลมาตรการตรงนี้ ส่วนโรงเรียนที่ไม่มีนักเรียนอย่างท่านอนันต์พูดถึง ก็คือจะมีสภาพ สำรวจการเกิด เขตบริการมีแต่พอเข้าจริงๆไปเข้าในเมืองหมด นะในข้างนอกไม่มีจะทำยังไง นะครับโดยเฉพาะขยายโอกาสผมย้ำนะว่าขยายโอกาสเนี่ย ถ้าใครทำได้ผมอยากให้เลือกเอาอาชีพเป็นฐาน เอาความต้องการของนักเรียนเป็นฐานและเอา8กลุ่มสาระไปบู แล้วไม่ต้องมาเรียนอยู่ในโรงเรียนนะครับเรียนที่ประกอบการก็ได้ใครทำได้ผมคิดว่านั่นแหละคือทางออกคือทางรอด เพราะเด็กมาเรียนม.3 อยู่ขยายโอกาสเขาไม่มุ่งไปเรียนต่อ ไอ้สาขาสายสามัญหรอกเขาต้องการไปสู่สายอาชีพ หรือต้องการมีงานทำผมยกตัวอย่างเช่น เป็นไปได้ไหม นักเรียนขยายโอกาสทั้งเขตเรารวมกันทั้งหมดอาจจะไม่ถึง500คนด้วยซ้ำไป หรืออาจจะประมาณ 1,000 คนแต่เราถามนักเรียน 1,000 คนว่าเขาอยากไปอยู่ที่ไหนอยากทำอะไร แล้วให้นักเรียนทุกคนเนี่ย มาหาผู้ประกอบการให้เขา ถ้าไม่มีผู้ประกอบการเขาจะไปทำเองกับพ่อแม่เขา แล้วทำยังไงแต่ในขณะที่ทำแต่ละวันเขาต้องจดบันทึกนะว่าเขาทำอะไร แล้วมีปัญหาอะไรแล้วเขาแก้ยังไง มาพบเราสักวันสัปดาห์ละ1วันที่เหลืออยู่ที่ สถานประกอบการ แล้วได้มีรายได้ด้วยช่วยพ่อแม่ได้ด้วย มันอาจจะเป็นทางรอดอีกทางหนึ่งแต่รูปแบบและวิธีการเนี่ยผมอยากให้ลงมือทดลองดูว่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดี ดีกว่าเพราะโควิดยังสอนเราเลยไม่เห็นมาโรงเรียนสักวันเรายังให้เวลาเรียนได้ อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ อาจจะเป็นทางออกก็ฝากท่านเรื่องขยายโอกาส มิติเรื่องคุณภาพ จะเห็นได้ว่าวิชาประวัติศาสตร์8+1 ของวิชาประวัติศาสตร์ก็ ท่านเกียรติทิพย์พยายามจะชี้ให้เห็นประเด็น8+1 อาจจะยังไม่ลงลึกก็คือคำว่า8+1 อยากจะเรียนว่า ทำไมต้องดึงวิชาประวัติศาสตร์ออกมา ผมต้องการหรือทุกคนต้องการว่าวันนี้เราไม่เรียนประวัติศาสตร์ พอเราว่าเรียนทำไมจะไม่เรียนอยู่ในวิชาสังคมไงก็มีภูมิศาสตร์มีประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองแล้วก็ อะไรอะ ศีลธรรม วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี เขาก็ยังบอกว่าไม่ชัด ผมก็เลยโอ้งั้นไม่ยากก็ดึงออกมาเป็น8+1 แต่8+1 ของประวัติศาสตร์ผมไม่ต้องการให้เอาแค่มาเรียนประวัติศาสตร์ชาติไทยนะ ผมต้องการให้นักเรียนทุกคน ไม่ว่าคุณจะลงมือทำหรือเรียนรู้อะไรเนี่ยอยากให้คุณศึกษาประวัติศาสตร์ของเรื่องนั้นก่อนว่ามันมาจากไหนอย่างไร แล้วจะไปต่อ ยกตัวอย่างวันนี้ ผมพยายามแม้แต่นามสกุลพวกเราเนี่ย ผมยังไม่รู้เลยว่านามสกุลผมเนี่ยใครเป็นคนกำหนดที่ตรงไหน เกิดที่ไหนอย่างไร เพราะเราไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ขาดการส่งต่อจากบรรพบุรุษเรามาไง แต่เราก็ไปเรียนรู้หมดว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยมาจากไหนมาจาก ห่วงโหยงซีเกียงอะไรมันเรื่อยมา แต่เราไม่รู้ประวัติตัวเองใกล้ๆเพราะประวัติในความหมายของผมคือประวัติศาสตร์เนี่ยคือประวัติศาสตร์ทุกเรื่องราวที่เราจะเรียนรู้อะไรก็ตามเช่น เราอยากประกอบอาชีพ ทำสวนองุ่น แต่เราไม่รู้เลยว่าประวัติองุ่นมันมีมาอย่างไรมันเหมาะสมกับอากาศอย่างไรเป็นแบบไหนแต่อยากปลูกองุ่น มันก็ไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิชาประวัติศาสตร์จึงพร้อมจะบูรณาการไปอยู่กับทุกวิชาทุกศาสตร์ นะครับ เรียนจากใกล้ตัวไปไกลตัว นะครับ อันนี้คือเจตนารมณ์ของการแยกประวัติศาสตร์ออกมาและพยายามสื่อสาร และจะเห็นได้ว่างานศิลปหัตถกรรมพอเราเปิดโมเดลว่า เอาตรีมประวัติศาสตร์ ทุกคนก็ทำได้ดีมากเลย เขาเล่าประวัติศาสตร์ของแต่ละจังหวัดทำได้ดีมากฉันใดก็ฉันนั้นผมคิดว่าถ้าชุมชน สังคมได้ลุกขึ้นมาทำเรื่องนี้อย่างจริงจังเนี่ย เราก็จะได้เข้าใจบริบทบ้านเมืองดีขึ้นอันนี้เรื่อง <coughs> วิชาการ และอยากเน้นย้ำอันหนึ่งครับจะอย่างไรก็ตามผมก็ยังย้ำประถมศึกษาเนี่ยขอให้ส่งเด็กก่อนส่งเด็กต่อมัธยม ขอให้เด็กอ่านออกเขียนได้นะครับ คิดเลขเป็น แล้วให้เขามีทักษะชีวิตผมก็พอใจแล้วสำหรับประถมศึกษา ที่เหลือคนใดทำได้ก็ทำต่อไปแต่กลัวอย่างเดียวว่าจบป.6 แล้วอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แล้วปล่อยไปเนี่ย น่ากลัวมาก นะครับอันนี้ก็ฝากท่านด้วย ส่วนเรื่อง โรงเรียนคุณภาพ ผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอย่างไรในแต่ละพื้นที่ ไม่มีทางเหมือนกัน แต่ให้แต่ละเขตพื้นที่ไปวิเคราะห์บริบทของใครของเรา แล้วให้เดินภายใต้บริบทสไตล์ของเรา บริบทพื้นที่ของใครของเรา เช่น3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่ต้องไปพูดเรื่องการควบรวมยุบเลิก ให้พูดถึงว่าทำอย่างไรโรงเรียนจึงจะมีคุณภาพ แล้วทำโรงเรียน กินนอน ให้รับนักเรียนเพิ่มขึ้นได้อย่างไรแค่นั้นพอเลยสำหรับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะไม่ใช่วิธีอื่นที่จะไปเปลี่ยนแปลงตรงนั้นยุบก็ไม่ได้ควบก็ไม่ได้ นะครับเพราะเป็นพื้นที่พิเศษ ก็ต้องดูแลแบบพิเศษ แม่ฮ่องสอน ตราดตาก เชียงใหม่อยู่บนดอย จะไปควบไปรวมก็อาจจะยากก็ต้องเข้า stand alone แต่อยู่ยังไงเขาจะอยู่ตรงนั้นได้ อันนี้ทำให้ท่านเห็นสบายใจว่าไม่ต้องไปเปรียบเทียบใครทำในบริบทแต่ทำให้มันเห็นการเปลี่ยนแปลงและก้าวหน้าแล้วไม่ต้องไปแข่งเปรียบเทียบกับใคร ให้แข่งกับตัวเองนะครับ ส่วนประเด็นเรื่อง NTONet นะครับผมก็ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนั้นเพราะ NTONet เด็กแต่ละรุ่นก็เป็นเด็กคนละกลุ่ม จะไปเทียบกันก็ไม่ได้ ในเมืองชนบทจะไปเปรียบเทียบกันก็ไม่ได้แต่อยากให้เปรียบเทียบกับตัวเอง นะครับจากโรงเรียนที่ตนเองมีอยู่ จากเด็กที่อยู่ในมือท่านต่างหากที่เป็นคนสำคัญ ก็ฝากเป็นกำลังใจแต่อย่างไรก็ตามนะครับมีข่าวดีอันหนึ่งที่เรายังอาจจะยังไม่รู้ ก็คือการผลักดันเรื่อง การคืนอัตรากำลังให้กับ โรงเรียน ผมได้มีโอกาสได้ไปต่อสู้เรื่องนี้แล้วก็ทำเรื่องนี้มาตั้งแต่เป็นผอ.สำนัก ก็คือตอนนั้นมาผอ.สำนักนี่ก็คือ250คนขึ้นไปถึงคืนให้ต่ำกว่านั้นไม่คืน เราก็สู้มาที่120พอ120สู้มาจนครบ4ปี ปีนี้ก็เป็นปีต้องสู้ใหม่เพื่อยืนหยัดอีก4ปี ผมก็ไปต่อรองวันนั้น ก็ใช้คำค่อนข้างแรงพอสมควรกับ เจ้าน้องเจ้าหน้าที่ที่อยู่คปร.เขาบอกว่าเป็นความจำเป็นที่รัฐจะต้องสงวนงบประมาณ เพื่อให้ใช้เงินอย่างคุ้มค่าเมื่อคิดรายหัวต้องเรียนต่อคนต่อเราไม่คุ้มค่า ผมก็ยกตัวอย่างว่าวันนี้เราต้องการคนเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงประเทศ แต่งบประมาณสร้างคนเนี่ยให้มานิดเดียวแม้แต่จะให้ครูมาสอนคนยังกระมิดกระเมี้ยนแต่เวลาทำถนนหนทางเนี่ยกี่แสนล้านก็ยังทำได้แล้วจะไปยังไงได้ ผมมาพูดวันนี้ไม่ได้พูดเพื่อผมพูดเพื่อประเทศชาติ แต่ท่านมีหน้าที่จะพิจารณาให้รับข้อมูลผมไปพิจารณาหน่อย อันนี้ก็ยืนยันว่าคปร.ได้ผ่านลงมาเหลือ60คนนะฮะ อันนี้ ก็จะทำให้พวกเรานั้น หายใจหายคอคล่องขึ้นนะครับว่า จะได้ผอ.กลับขึ้นมาได้ครูกลับขึ้นมา แต่ต่ำกว่า60นี่ผมก็ว่าอย่าไปสู้เลยเพราะนั้นก็ปล่อยไปตามอัตภาพเถอะ มันก็จำเป็นจริงๆนะก็ฝากพวกเราได้ต่อยอดเรื่องนี้ก็จะทำให้พวกเรานั้นมี บุคลากรทำงานครับก็ขอเพิ่มเติมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ